คู่ซี้กันมาถ้าให้เดาถูกไหมคะปกติลูกเจี๊ยบมันก็คงไม่กล้าเข้าไปเล่นกับสัตว์ใหญ่อยู่แล้วถูกไหม
ใช่
แบบนี้คงน่าจะสนิทกัน
โอ้อย่าเล่นกันบ่อยนักเลยกลัวจะไม่ได้เป็นไก่ จบอยู่ที่เจี๊ยบนี่แหละ
นั่นสินะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้คู่กัดสะบัดข่าว
ใหม่ Colgate Optic White O2 มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน 3 วัน
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove Keratin Treatment ช่วยกู้ผมเสียทุกมิติ
ยังไหวไหมเนี่ยทางนี้
ถ้าทางโน้นไม่ไหว ทางนี้ทำไง
ก็ต้องสู้สิ
อร่อยก่อนแล้วไปต่อ
มีกำลังใจ มีโปรตีน DHA โอเมก้า แต่ไม่มีไขมันเส้นไปที่ใช่ ไปให้สุดขอ
รีบขึ้นเวทีเร็ว
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไร ใหม่พรเซรั่มครีม ครีมผสานกลูต้าบูเซรั่ม ช่วยลดรอยสิว ช่วยลดจุดด่างดำ ช่วยลดฝ้าแดดฝังลึก ดู glow ใสไกลจุดใหม่พร
เจอคราบขั้นไหนใช้เผาวินวอช
คราบเหนียวฝังลึก คราบแน่นฝังหนัก คราบหนึบฝังใจ สะอาดหอมไบรท์
ช่วยลดกลิ่นอับด้วยใช้เผาวินวอชชนะชัวร์ฟินทุกกลิ่นเชื่อไบรท์ใช้เลย
รักครั้งแรก ครีมนุ่ม กลิ่นวานิลาหอมหวาน ราดซอสช็อกโกแลตโรยด้วยถั่วเต็มๆในคนกรุบกรอบ เริ่มต้นด้วยไหลและลงตัวกับคอนเนตโต้ครีมนุ่มกรุบกรอบ
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด 70 กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ 6 เดือน 6 เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ใหม่ S26 Gold Star มี L-Tryptophan
แม่คะ
S26 Gold Star ใหม่
L-Tryptophan
จะร้อนหรือแดดก็มัน โหแดด
กันแดดผิวมาแล้ว
แต่ลืมดูแลผม UV อาจทำผมแดง แห้ง กรอบซันซิลเนเชอรัลสารสกัดซากุระ ราสเบอร์รี่ seed oil เกราะช่วยปกป้อง UV ให้ผมสวยเปล่งประกาย หอมซันซิลเนเชอรัล
ONE Championship Weekly เดือดทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์วันนี้มันไปกับสงครามแม่ไม้มวยไทย ระหว่างเพชรมรกตประเคนศอกกับเวียน็อตปะทุความมัน 4 ทุ่ม 40 นาทีทางไทยรัฐทีวี ช่อง 32
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี
โอ้อร่อย
แค่ 8 บาท ลองเลย
วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2565
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า ด้วยโอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับขาวสว่าง สีสันสดใส รับฟรีโอโมคอลเลกชันเมื่อซื้อโอโมตามเงื่อนไข วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
น้ำดื่มคุณภาพแบบคริสตัล ต้องพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต
จากผู้ผลิตน้ำดื่มที่ใส่ใจหลากหลายมิติคุณภาพผ่านหลายการรับรอง เชื่อมั่นในคุณภาพ เชื่อมั่นในคริสตัล
สัมผัสที่สุดแห่งความเร้าใจ ปลดปล่อยจิตวิญญาณแห่ง GR ในตัวคุณ New Fortuner GR Sport Raise your pride Ambition สัมผัสและทดลองขับวันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ
สนับสนุนโดยมั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี กลับมาในเบรกนี้นะครับยังฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะ
นิดนึงค่ะ
ถ้าขับรถไม่ระวังก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นี่แหละครับ